รักที่ปรารถนา รักมาประดับชีวี วันไหน หรือไทยเหลือที่เพลงรักดวงฤดี รักแล้วขยี้ใจ หรือห้ามความรักคงไม่ได้กลัวไม่ ใจสิ้นสุขเอ่ย หรือห้ามความรักคงไม่ได้ กลัวน้อย ใจสิ้นสุขเอ่ย เคียงคู่กับจอมจา แต่ความรักจะบอกเขาให้เข้าใจ ว่าเรารักเขาทำไมต้องรัก ต้องฝืนจอมใจไม่ชื่น ก็สุขอุรา จะเป็นของใครเมื่อไรไม่ห่วงเลยที่รัก ก็ไม่ต้องรัก ต้องฝืนจอมใจไม่ชื่น ก็ไม่ต้องฝืนเมตตา เพียงแต่ขอให้พี่รักภักดีสุดา ก็สุขอุรา ชาตินี้พี่ขออยู่นานเพียงตนสู้คมรักสร้างกุศลรอชาติใหม่
แม้นได้เป็นเจ้า หยิกเขาหยิกเราเฝ้าแต่แขนอ่อนอ่อนใจ พร่ำว่าหยิกย้ำช้ำไปหมดแล้วเป็นแถวน้อยใหญ่ ดวงพี่เรือนไรใจ ที่หรือถนอมจะหอมสักครั้งก็ยังหมดแรง
นี่เลยแขกคนสำคัญเบาน้ำแม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วัน
มา
สวัสดีค่ะ
นี้งานมงคลนะคะงานลูกสาวอาจารย์พงษ์ทวีนะคะ
จ้ะ
ถ่ายแล้วต้องเอาไปออกนะคะไม่ใช่ถ่ายแล้วก็หายไปนะคะ
ยินดีกับอาจารย์พงษ์ทวีนะคะ จ้าอาจารย์พงษ์ทวีวันนี้มีความสุขมากที่สุดนะคะ
คุณพ่อน่ะ มายินดีกับเพื่อน
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
อันนั้นดีดี
สวัสดีครับ
ถ่ายต้องซูมหน่อย จะเป็นแผลเป็นไม่พอได้ยังไง
<laughs>
โอ้แม่น
<laughs>
ท่าน คู่บ่าวสาวที่น่ารักทั้งสองคน ผมเอง เป็นผู้บังคับบัญชาของคุณแม่เจ้าสาว วันนี้ มีความตั้งใจ ที่จะมาร่วมงานมงคลสมรสในวันนี้ อยากจะฝากข้อคิดสั้นๆแก่ลูกทั้งสองคนว่า เดิมที ลูกทั้งสองคน อยู่อย่างอิสระ แต่ละคนก็มีความคิดของใครของมัน แต่ขณะนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกทั้งสอง ก็จะกลายเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด คือทั้งสองคนจะต้องร่วมคิดคิดคนเดียวไม่ได้ ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ จะต้องร่วมคิดร่วมตัดสินใจเหมือนกับหุ้นส่วนนั่นก็คือหุ้นส่วนชีวิตของลูกทั้งสองคน จะได้ดู ปริญญา หุ้นส่วน ของลูกทั้งสองคน จะต้องสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีและเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายคงไม่ผิดหวังและก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ก็รวมทั้งกับผมด้วย ก็เชื่อว่าคงไม่ผิดหวังกับห้างหุ้นส่วนใหม่ของวันนี้
สาว บัดนี้ ขอเรียนเชิญท่านผอ.เทเวศโท ผู้อำนวยการโรงเรียนสมเด็จพิทยาคมขึ้นมากล่าวในฐานะเจ้าภาพฝ่ายหญิงเชิญครับ
ผู้อำนวยการเจริญยิ่งเจนิน ท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วม แล้วก็ มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพฝ่ายหญิง ในพิธี งานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของลูกทั้งสองในวันนี้ ผมกับคุณพ่อของเจ้าสาว นอกจากจะเป็นญาติกันแล้วนะครับก็ยังเป็นเพื่อนที่เรียนหนังสือมาด้วยกัน ตั้งแต่ชั้นประถมชั้นมัธยม ก็ได้รับโทรศัพท์จาก คุณ ทางเจ้าภาพจากที่อยู่นะครับ ตอบแทนบุญคุณของท่านในโอกาสต่อไป เมื่อได้ขึ้นมาแล้วนะครับก็อยากแสดงความยินดีกับลูกทั้งสอง ที่ได้ตกลงปลงใจ สละชีวิตโสดหันมาใช้ชีวิตคู่ครองเรือน ซึ่งเมื่อกี้ท่านผู้อำนวยการประจักษ์ ก็ได้พูดไปแล้วว่าความอิสระ
กล่าวในฐานะเจ้าภาพฝ่ายช นะครับ
ที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน มงคลสมรสในวันนี้ พวกเรานะครับเดินทางมาไกลมาก ออกจากบ้านตีสี่ เพื่อจะมางานนี้ เพื่อจะมาแสดงความยินดีกับหลานทั้งสอง ก็ขอให้หลานทั้งสองจงจดจำในวันนี้และขอให้การสร้างครอบครัวใหม่จงประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้ จงมีครอบครัวที่สุขและสมบูรณ์
ท่าน ผู้การเจริญ ยิ่งจนิน ผู้ในการขจัดสุวรรณสัง ท่านเจ้าภาพ ฝ่ายเจ้าสาวและเจ้าภาพฝ่ายเจ้าชา เจ้าบ่าว ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางเจ้าภาพ ได้ ให้เกียรติขึ้นมากล่าวในนามของ ท่าน ผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ฉลองสมรสคู่บ่าวสาว ในวันนี้นะครับ จริงๆแล้ว ลึกๆแล้ว ตัวผมเองก็ เป็นญาติคนหนึ่งของเจ้าบ่าวนะครับ เพราะว่าทาง พอพิทยาก็บอกบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ มาจากสายเดียวกันอะไรนะครับ ก็ เป็นเมื่อกี้นี้เพิ่งทราบว่าเจ้าบ่าวมาจากกาญจนบุรี ในกรณีของรัฐของเรือน โดยปกติแล้ว ทั้งคู่นี่จะไม่กล้าไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองโดยตรง นะครับทั้งสองฝ่าย ก็จะไปหา พ่อล่ามแม่ล่าม นะครับเพื่อปรึกษา เพื่อช่วยหาทางออกหรือ หาขอคำแนะนำอะไรต่างๆนะครับที่จะให้การใช้ชีวิตคู่ดำเนินไปด้วยดีนะครับ ก็จริงๆแล้ว ก็ต้องชื่นชมทางคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวที่ยังรักษา ประเพณีของ ผู้ไทยเอาไว้อยู่นะครับ ก็ ฟังประวัติของทั้งสอง คู่สมรสในวันนี้แล้วนะครับทั้งสองแล้วก็ มีความ มั่นใจว่า ทั้งคู่จะต้องดำเนินชีวิตสมรส ไปได้ ด้วยดี อาจจะเห็นมา มากพอสมควร ก็อยากจะฝากอะไรไว้เป็นข้อคิดสำหรับ คู่สมรสในวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับ จะฟังหัวใจเศรษฐีนะครับ คำบาลีนี่บอกว่า คำแรกนะครับ อุทฐานะสัมปทา นะครับ คำที่สองนี่คือ อารักขาสัมปทา คำที่สามก็คือ กัลยาณมิตา คำที่สี่ก็คือ สมาชี สมาชีวิตานะครับ คำย่อๆที่เรามักจะได้ยิน ที่คนจะมักจะให้ท่องว่าหัวใจเศรษฐีก็คือ อุมากาสะ นะครับความขยันในการประกอบอาชีพในการทำงาน แสวงหาความเจริญก้าวหน้านะครับ อันที่สองก็คือ อา อาตรงนี้ก็คือ การอารักขาหรือได้หน้าที่การงานมาแล้วเราต้องพยายามรักษาหน้าที่การงานไว้ให้ดีที่สุด นะครับได้ทรัพย์สมบัติมาก็รักษา นะครับเพื่อที่จะหน้าครบครบแล้วมีประโยชน์ นะครับ ครบแล้วจะทำให้เรา เจริญงอกงามตามไปด้วยนะครับอันที่อันสุดท้ายก็คือ สัมมาชีวะนั่นเองก็คือการ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง